สวัสดีค่ะ วันนี้มาฟังเพลงกันนะคะ เพลงนี้เนื้อร้องทำนองคุณนายเขียนเองนะคะ ชื่อเพลงผู้ชายหลายใจนะคะ
สิเอาน้ำตามารั้งอายคงบ่ได้ เมื่ออายหมดใจ สิไปช้างฉุดบ่อยู่ ถึงน้องสิฮู้แก่ใจร้องไห้ฟูมฟาย น้ำตาลินไหลก็คงรั้งอายบ่อยู่ แนวคนเบิดใจ กอดไว้น้ำตาพลางพลู เขาก็บ่อยู่เพราะใจเขามีรักใหม่ กะคนเบิดฮักคำว่ารักเขาบ่ซึ้ง เพราะเขาคิดถึงหญิงใหม่สวยใสกว่าเรา เก็บเอาใจเรา ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า อย่าเสียน้ำตาให้คนไม่เห็นค่าเรา ถึงใจจะเหงาคงไม่ตายก็แค่ช้ำ เก็บความรักกำไว้เป็นบทเรียนสอนใจ แค่ชายหลายใจ จะแค่ทำไมน้องเรา ก็เขาไม่เอา แล้วเราจะเศร้าทำไม อกหักไม่ตาย เขาว่าดีก็รักไม่เป็น ฉันขอหลีกเว้นผู้ชายหลายใจเช่นคุณ เก็บเอาใจเรา ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่า อย่าเสียน้ำตาให้ คนไม่เห็นค่าเรา ถึงใจจะเหงา คงไม่ตายก็แค่ช้ำ เก็บความระกำไว้เป็นบทเรียนสอนใจ แค่ชายหลายใจ จะแคร์ทำไมหนอเรา ก็เขาไม่เอา แล้วเราจะเศร้าทำไม อกหักไม่ตาย เขาว่าดีกว่ารักไม่เป็น ฉันขอหลีกเว้น ผู้ชายหลายใจเช่นคุณ
ค่ะ เพลงนี้ชื่อว่า ผู้ชายหลายใจนะคะ เนื้อร้องทำนอง คุณนายเขียนเองนะคะ เนื้อร้องทำนองคุณนายสายซิ่ง แล้วก็ร้องโดยคุณนายสายซิ่งนะคะ ก็ฝากช่องโกยคำสายฮาด้วยนะคะ ก็ขอให้รักคุณนาย เอ็นดูคุณนายด้วยนะคะ คุณนายเข้าไปตอบช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าจันทร์ถึงศุกร์คุณนายจะทำงานนะคะ ก็บางทีดูข่าวมากหน้า พอมาถ่ายคลิปเพิ่งดูหน้าตัวเอง วิหน้าเหี่ยวเหี่ยว ไม่ได้หลับได้นอน 2 อาทิตย์เนาะ อาทิตย์กว่าเนาะ ดูแต่ข่าว <laughs> เพิ่งรู้ว่าตัวเองหน้าโทรมมาก เพราะว่านอนไม่อิ่มเนาะ ติดตามข่าวมาก ก็สู้ๆ นะคะ คุณนายให้กำลังใจทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนหวังสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ